สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูเฟิร์นอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ครูเฟิร์นก็มีเนื้อหาภาษาไทยดีๆ มาให้นักเรียนได้เรียนรู้เหมือนเดิมเลยค่ะ และวันนี้เนื้อหานั้นก็คือเรื่อง คำสรรพนามนั่นเองนะคะ หลังจากคราวที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเรื่องคำนามกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะมาทบทวน คำนามคราวที่แล้วมีทั้งหมด 5 ชนิด ได้แก่ สามัญนาม วิสามัญนาม สมุหนาม ลักษณะนาม และอาการนามนะคะ ส่วนวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องคำสรรพนามว่าสรรพนามคืออะไร แล้วคำไหนบ้างที่เป็นคำสรรพนามเราจะได้รู้วันนี้เลย เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ ความหมายของคำสรรพนามนะคะ คำสรรพนามเนี่ยเป็นคำที่ใช้เรียกแทนคำนามที่ผู้พูดหรือผู้เขียนได้กล่าวถึง ใช้แทนชื่อที่เข้าใจกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องยกขึ้นมากล่าวซ้ำอีกนั่นเอง แล้วคำสรรพนามเนี่ยมีอะไรอีกบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยค่ะ คำสรรพนามนะคะ เมื่อเราแยกหมวดหมู่ได้แล้วนะคะ คุณครูก็แยกหมวดหมู่ได้ทั้งหมด 6 หมวดหมู่ให้นักเรียนได้ศึกษากันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ บุรุษสรรพนาม ปฤจฉาสรรพนาม นิยมสรรพนาม หรือว่านิยมสรรพนามก็ได้นะคะ อนิยมสรรพนาม หรือว่าอนิยมสรรพนามนะคะ วิภาคสรรพนามค่ะ และประพันธสรรพนาม บางคนอาจจะคุ้นๆ บุรุษสรรพนามเหมือนเคยได้ยินนะ ประพันธสรรพนามเหมือนเคยได้ยินนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันต่อเลยว่า ทุกๆชนิดเนี่ยมันหมายความว่ายังไงและมีคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันต่อเลยค่ะ ชนิดแรกนะคะ บุรุษสรรพนามค่ะ เป็นสรรพนามที่ใช้ระบุแทนเพื่อบอกว่าเป็นผู้พูดที่พูดด้วย หรือผู้ที่ถูกกล่าวถึง ระบุแทนคน สัตว์ ต้นไม้ วัตถุ หรือความคิด เอาอย่างนี้ดีกว่า บุรุษสรรพนามเนี่ยอาจจะหมายถึงตัวเราเอง ก็คือใช้แทนตัวเราเอง ใช้แทนคนที่เรากำลังพูดด้วย และใช้แทนคนที่เรากำลังพูดถึงที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ มีอยู่3แบบนะคะ เรามาดูกันว่าเขาเรียกว่าอะไรกันบ้าง บุรุษสรรพนามนะคะ หรือเราจะเคยได้ยินเขาเรียกว่าสรรพนามบุรุษที่1 สรรพนามบุรุษที่2 สรรพนามบุรุษที่3นะคะ เรามาดูสรรพนามบุรุษที่1คืออะไร สรรพนามบุรุษที่1ก็คือ ผู้พูดเอง นะคะ ผู้พูดเองก็คือตัวเราเองนั่นแหละที่เป็นคนพูดนะคะ ตัวเราเองที่เป็นคนพูด เราจะเรียกแทนตัวเองว่า ฉันหรือดิฉันนะคะ ผมหรือกระผม ข้าพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้า หรือถ้าเป็นพระก็จะเรียกแทนตัวเองว่าอาตมา ต่อมาบุรุษที่สองคือใคร บุรุษที่สองก็คือ คนที่เราเรียกเขา คนที่เราเรียกเขา อย่างเช่น เธอ คุณ ท่าน แก พระคุณเจ้า หรือว่าฝ่าพระบาทนะคะ อันนี้ใส่9หลอ9ด้วยเพราะว่าอีกเยอะนะคะ อีกเยอะที่ไม่ได้นำมาบอกนะคะ และสุดท้ายบุรุษที่3 บุรุษที่3คือ บุคคล ที่กล่าวถึง นะคะ บุคคลที่กล่าวถึงอย่างเช่น เขา มัน พระองค์ พวกเขา พวกมัน คือคนที่เรากล่าวถึงที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ที่เราคุยกันนั่นเองนะคะ เป็นบุคคลที่3นะคะ ที่ไม่ได้อยู่แถวนี้เลย สมมติว่าเราคุยกันกับเพื่อนอยู่ แล้วคนที่3เนี่ยอยู่ไกลๆมาก เขาไม่สามารถได้ยินเราพูดได้ เรากำลังกล่าวถึงเขาอยู่นะคะ ก็คือบุรุษที่3นั่นเอง โอเค เราน่าจะเข้าใจเกี่ยวกับบุรุษสรรพนามแล้วนะคะ ง่ายมากแค่เอาไว้แทนตัวเอง แทนคนที่เราพูดถึง และแทนคนที่เรากำลังพูดด้วย เรามาดูตัวอย่างประโยคที่มีบุรุษสรรพนามกัน ประโยคแรกที่ครูยกมาเลยนะคะ ฉันเป็นนักเรียน ฉันเป็นนักเรียนให้เราดูคำว่าฉันนะคะ เห็นไหม สมมติว่าดาวเนี่ยเขาเป็นนักเรียน เขาไม่แทนตัวเองว่าดาว แต่เขาแทนตัวเองว่าฉันนะคะ เขาเอาสรรพนามเนี่ยมาแทนตัวเอง เพราะฉะนั้นฉันเนี่ยแหละเป็นบุรุษสรรพนามนะคะ เป็นสรรพนามบุรุษที่1 ต่อไป เธอกินข้าวหรือยัง ครูเป็นคนถามนักเรียน เธอกินข้าวหรือยัง เห็นไหมคะว่าครูกำลังคุยกับ อีกคนหนึ่งอยู่ เพราะฉะนั้นคำว่าเธอเป็น สรรพนามบุรุษที่2 ต่อมา แก้วจัดการพวกมันแล้ว แก้วก็คือคน จัดการพวกมันแล้ว ก็คือพวกมันก็คือพวกมันนั่นแหละที่เรากำลังกล่าวถึง เพราะฉะนั้นพวกมันเป็นสรรพนามบุรุษที่3นะคะ เพราะว่าเรากำลังกล่าวถึงเขาอยู่ เราคงได้เรียนรู้เกี่ยวกับบุรุษสรรพนามกันแล้ว ต่อไปเราจะไปชนิดต่อไปของสรรพนามกันเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูชนิดของคำสรรพนามชนิดต่อมานะคะ คือ ปฤจฉาสรรพนามนะคะ ปฤจฉาสรรพนามอ่านแบบนี้นะคะ ปริ ฉาแบบนี้นะคะ ปฤจฉาสรรพนาม คุ้นๆปฤจฉาไหมคะ ปฤจฉาคุ้นๆ คล้ายกับ ปุจฉาไหมคะ ถ้าใครรู้จักคำนี้จะรู้เลยว่าคำนี้หมายถึงคำถามนั่นเอง ปฤจฉาสรรพนามคือใช้แทนคำนาม และใช้แสดงคำถามในขณะเดียวกันก็คือใช้แทนคำนามด้วย แล้วเป็นคำถามด้วยนะคะ และเป็นคำถามด้วย เรามาดูกันว่าปฤจฉาสรรพนามมีคำว่าอะไรบ้าง ใช้ยังไงบ้างนะคะ ปฤจฉาสรรพนามมีเพียง3คำ ได้แก่ ใคร อะไร และไหน ใคร อะไร และไหน ดูตัวอย่างของปฤจฉาสรรพนามกันเลย ตัวอย่างประโยคที่มีปฤจฉาสรรพนามนะคะ ใครทำเงินหล่น เห็นใครไหมคะ อะไรวางอยู่บนโต๊ะ อันไหนเป็นกระเป๋าของเธอ ทุกข้อเป็นคำถามหมดเลยนะคะ ต้องการคำตอบ คำถามก็คือต้องการคำตอบ อยากรู้ว่าใครทำเงินหล่น อยากรู้ว่าอะไรวางอยู่บนโต๊ะ และอยากรู้ว่าอันไหนเป็นกระเป๋าของเธอนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูสรรพนามชนิดต่อไปกันเลย คำสรรพนามชนิดถัดไปคือ วิภาคสรรพนามนั่นเองค่ะ วิภาคสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนนาม หรือบุรุษสรรพนามที่อยู่ข้างหน้า แสดงว่าแต่ละฝ่าย แต่ละส่วนแยกกันทำกริยาใดกริยาหนึ่ง หรือมากกว่า ส่วนมากวิภาคสรรพนามนะคะ จะมีคำอยู่ทั้งหมด 3 คำนะคะ อาจจะมีหลายคำกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าที่แน่ๆมี 3 คำนี้ค่ะ ต่างบ้างกัน ต่างบ้างกันนะคะ ต่างบ้างกัน เอาไว้แยกเป็นพวกเป็นฝ่าย เรามาดูกันว่าแยกยังไง นักเรียนบ้างก็อ่านหนังสือ บ้างก็ร้องเพลง เห็นไหมคะว่าเขาแยกว่าบ้างเนี้ยอ่านหนังสือ ส่วนบ้างเนี้ยร้องเพลง เพราะฉะนั้นคำว่าบ้างที่เอาไว้แยกนี่แหละเป็นวิภาคสรรพนามนะคะ นักเรียนต่างมีความสุขที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ เห็นต่างคำนี้ไหมคะ ต่างคำนี้บอกว่านักเรียนต่างก็มีความสุข เพราะฉะนั้นคนนี้ก็มีความสุข คนนี้ก็มีความสุข คนนี้ก็มีความสุข ต่างมีความสุขกันทุกคนเลย เพราะฉะนั้นแล้วเป็นวิภาคสรรพนาม พี่น้องทำการบ้านกัน พี่น้องทำการบ้านกัน เพราะฉะนั้นแล้วเขาทำการบ้านกันอยู่2คนแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง ต่างบ้างกันเป็นวิภาคสรรพนามนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ YouTube ของคุณครูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ